สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนี่ ตะลิงปิงครับ เครื่องแกงเปรี้ยวๆของอาหารทางใต้นะครับ ส่วนทางภาคอีสานส่วนใหญ่ก็จะเป็น กินเป็นผลไม้นะครับ ปลูกทีเดียวนี่กินมาหลายสิบปีแล้วครับเพื่อนๆ ดูดอกครับนี่ดอกสวยๆ ออกจากดอกเสร็จปั๊บก็จะเป็นผลนะครับ ผลอ่อนๆเนี่ยครับเป็นพุ่มเขาก็จะเป็นผลพุ่มๆแบบนี้เต็มต้นไปหมดเลยครับ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับนี่เพิ่งเริ่มขยายพันธุ์เนาะ เปรี้ยวครับเปรี้ยว เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวจริงๆครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมากิน ตะลิงปิงเปรี้ยวๆนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ